สำหรับคนที่ชอบพาครอบครัวมานั่งทานอาหาร บรรยากาศดีๆนะครับ อยากรู้ว่าเป็นที่ไหนติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ห้องพักก็จะมีแอร์ให้นะครับทุกคน แล้วก็ที่นอนนอนได้2คนสบายๆเลย แล้วก็จะมีน้ำมีกาน้ำให้นะครับ แล้วก็มี ผ้าเช็ดตัวให้นะครับ เตรียมพร้อม โอ้ มีเทียนให้ด้วยหรือเปล่า ครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับ จะพาทุกคนไปเที่ยว ที่ระเบียงเคียงน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่เส้นทางเดิม ก็คือเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปที่น้ำตกนางแลในนะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้เราจะมาถึงคาเฟ่ ที่ 6 กับคาเฟ่ที่ 7 นะครับทุกคน คาเฟ่ที่ 6 ก็จะเป็นระเบียงเคียงน้ำนะครับ แล้วก็คาเฟ่ที่ 7 ก็จะเป็น Forest Camp and Cafe นะครับ ที่โล่งๆ ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงระเบียงเคียงน้ำแล้วนะครับ ที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไป ขึ้นตรงไหนนี่ อ๋อไม่ใช่ว่าสั่งคาเฟ่อย่างนี้ สั่งของกินนะกะ นี่บ้าง อ๋อไปนู่นเหรอ มุมสวยดิไปบน ไปข้างบนนู้นดีกว่า นี่เลย นะได้ที่นั่งแล้วมาสั่งอาหารกันเถิด ตากล้องเอาอะไรตากล้อง ข้าวผัดจานเล็ก มีทั้งหมูทั้งทะเลจานใหญ่กะหล่ำทอดน้ำปลาส้มตำตำแตงยำไข่เยี่ยวม้ายำไข่ดาวยำหมูยอ หมูยอทอดก็มีลวกจิ้มก็ได้ ยำวุ้นเส้นหมูมะนาวต้มแซ่บปีกไก่เอ็นไก่อ๋อที่นี่มันไม่ใช่คาเฟ่สิมันเป็นร้านอาหารคาเฟ่จะเป็น ฟอเรสต์ฝั่งนู้นที่นั่งก็โอเคนะตรงนี้ ทุกคนครับผมขออนุญาตย้ายที่นั่งแล้วกันครับพอดีว่าตอนที่ผมมาเนี่ยมันเป็นตอนเที่ยงพอดีนะครับแดดร้อนมากครับขอย้ายไปนั่งที่เย็นๆแล้วกันมีพัดลม ไปครับ ย้ายที่นั่งแล้วไม่ไหว เดี๋ยวมันจะร้อนกว่านี้แน่นอนนะ ไป ครับทุกคนเรามาพูดถึงบรรยากาศของทางร้านก่อนนะครับก็บรรยากาศของที่นี่ก็จะติดอยู่กับ แม่น้ำเส้นนี้ครับมันจะเป็นน้ำตกของดอยลี่ไข่เนาะ น้ำตกนางแลในมากกว่านะจะไหลผ่านเส้นนี้ ลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับ ก็ อาหารอร่อยครับดูเอาเองแล้วกันหมดทุกอย่างอันนี้จะเป็นหมูมะนาวนะครับแล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นสันคอหมูย่างนะครับหมดทุกรายการนะครับอร่อยจริงๆครับ แล้วก็พูดถึงราคาไม่ได้แพงมากครับถ้าทุกคนจะมาเที่ยวแบบนั่งชิลยาวๆนะครับ นั่งติดแม่น้ำเลยนะนั่งด้านล่างนะผมแนะนำให้มาช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับช่วงนั้นแดดไม่ค่อยร้อนละ เดี๋ยวเรานะครับจะไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ จะเป็น Forest ตรงนั้นจะเป็นคาเฟ่ครับ ไปด้วยกันครับ อยู่ตรงนี้ถ่ายหม้อนอนตอนไหนเนาะ เรามาถึง Foreste' Camp and Cafe แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันไป สวยนะเนี่ย ครับทุกคนได้มาแล้วนะ ของผมเป็น กีวีนะครับทุกคน อิตาเลียนโซดากีวี ส่วนของตากล้องนี่เป็นบลูฮาวายนะครับ สดชื่น กลิ่นกีวีหอมหอม สับซ่า บรรยากาศของที่นี่นะครับ ทุกคนก็จะเป็นที่นั่งใต้ต้นไม้หนึ่งที่เลย แล้วก็จะเป็นที่นั่งมีเพิงให้นะครับสำหรับบังแดดเนาะตรงนั้นก็จะเป็นคล้ายๆบาร์นั่งยาวๆเป็นโต๊ะยาวๆไปเลยแล้วก็จะเป็นโต๊ะส่วนตัวอีก2นะครับหรือจะลงไปตรง ข้างล่างนะครับเขาจะทำเป็นที่นั่งให้ อยู่ติดกับลำธารเลยนะครับ ที่น้ำไหลมานะครับ สองฝั่งเนาะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ Forest นะครับเมื่อกี้อยู่ ระเบียงเคียงน้ำนะครับแล้วก็ Forest ที่นี่เขามีห้องพักให้เดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวครับรอติดตามดูแล้วกันครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ตรงทางเข้าของห้องพักห้องแรกนะครับ ที่นี่จะเป็นราคา 1,800 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า 1,800 เนี่ยมีอะไรให้บ้างมาขึ้นมา มาอย่างแรกที่เห็นก็จะเป็นอ่างนะครับ อ่างน้ำเขาจะมีอ่างน้ำให้เนาะ สวยนะตรงเนี้ยเนี่ยดูตก เสร็จแล้วก็จะเป็นห้องพักนะครับนี่ ห้องพักก็จะมีแอร์ให้นะครับทุกคนแล้วก็ที่นอนนอนได้2คนสบายๆเลย แล้วก็จะมีน้ำมีกาน้ำให้นะครับแล้วก็มี ผ้าเช็ดตัวให้นะครับเตรียมพร้อมโอ้มีเทียนให้ด้วยหรือเปล่า เอาไปโคมไฟ ไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน จะมีห้องน้ำในตัวให้ครับทุกคน โอ้ห้องน้ำก็กว้างนะไม่ได้แคบๆนะ หลังนี้ 1,800 บาทนะครับทุกคนนอนได้2คน เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังนึงครับ ไปครับไปดูหลังที่2กัน แล้วหลังที่2หลังที่2หลังนี้จะราคา 2,990 บาทนะครับเพราะว่าเขาจะมีสระให้นะครับพูลวิลล่าแหละทุกคน โอ้แต่กว้างกว่าเยอะเลยนะเนาะ กว้างมาก มีโต๊ะมีอะไรให้ด้วย ด้านในก็คงจะคล้ายๆกันหรือเปล่าเนี่ยขอดูด้านในหน่อย ด้านในเนี่ยนอนได้4คนเลยแหละผมว่าอย่างต่ำเนี่ย เพราะว่าเขามีฟูกให้2เลย มีแอร์ให้คล้ายๆกันครับแต่ว่าจะ เพิ่ม ที่นอนขึ้นมาอีกนะครับ ครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับก็ไปเที่ยว2ที่ด้วยกันนะครับก็ฝั่งนู้นระเบียงเคียงน้ำนะครับแล้วก็ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็ Forest Camp and Cafe นะครับ ทุกคนเห็นบรรยากาศทั้งหมดแล้วเนาะมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบสำหรับคลิปนี้นะครับกดไลค์ให้ผมด้วย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับสำหรับ EP ต่อๆไปเนี่ย กดกระดิ่งไว้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ